สวัสดีค่ะ วันนี้ ยู แอนด์ ไอ จะพาไปเที่ยวทะเลกระบี่กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ดีวาน่าพลาซ่าอ่าวนางค่ะ เรามีกรุ๊ป หกสิบ คน มีไกด์พี่ฮุย มีไกด์พี่ไก่ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนเกาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ทะเลแหวกแล้วนะคะ จากท่าเรือมาถึงทะเลแหวกตรงนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีโดยเรือเร็ว ถ้าเกิดว่าเป็นเรือหางยาวอะค่ะ จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ วันนี้เป็นช่วง low season เข้า low season วันที่สอง ทะเลแหวกเนี่ยจะมาเที่ยวได้ หรือว่าช่วงเวลาที่สวยที่สุดเนี่ยตั้งแต่ ห้า ค่ำถึง สิบ ค่ำนะคะ ถ้าเป็นหลังจาก สิบ ค่ำถึง สิบห้า ค่ำเนี่ยแนะนำให้เป็นทริป sunset นะคะ ยังไงเดี๋ยวตามไปชมบรรยากาศข้างหน้ากันเลยค่ะ เชิญค่ะ
ทะเลแหวกนะคะ ก็จะมีสามเกาะเชื่อมเข้าด้วยกันในวันที่น้ำลดลงต่ำสุดนะคะ จะมีเกาะทับ เกาะหม้อ แล้วก็เกาะไก่นะคะถ้าน้ำลงต่ำสุดเนี่ยเราจะเดินเชื่อมสามเกาะเข้าด้วยกันได้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยน้ำเริ่มขึ้นละ เราก็เดินได้แค่สองเกาะก็คือเกาะทับกับเกาะหม้อด้านนี้นะคะ ตามมา
จุดนี้จะเป็นจุดเดินเชื่อมระหว่างหาดเกาะทับและเกาะหม้อนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นเกาะไก่ เราตอนนี้เราสามารถเดินข้ามไปได้ แต่ว่าขากลับน่าจะไม่ทันแล้วค่ะ น้ำกำลังเริ่มขึ้นเนาะ
น้ำกำลังเริ่มขึ้นเนาะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปจุดอื่นกันต่อค่ะ โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะปอดะนะคะ เกาะปอดะเป็นหนึ่งในอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีค่ะ เส้นทางการเดินทางนะคะ จากอ่าวนางมาเกาะปอดะใช้เวลาประมาณ สิบ นาที โดยสปีดโบ๊ทนะคะ แล้วก็จะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีโดยเรือหางยาว มองไปไกลๆทางด้านซ้ายมือหมวยนะคะ ตรงนั้นจะเป็นหาดไร่เลค่ะ จากปอดะไปไร่เลก็ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ไม่เกินค่ะสำหรับหาดของเกาะปอดะนะคะ จะคล้ายๆพระจันทร์เสี้ยวนะคะตรง
ด้านนี้มองไปเราจะเห็นเป็นโขดหิน นะคะอมองคล้ายๆเป็นใบเรือสำเภานะคะ หลังจากนี้จากเกาะปอดะไปในทริปของเราวันนี้นะคะ เราจะไปทานอาหารเที่ยงกันที่ร้านอาหารแซนซีรีสอร์ทนะคะ ที่อยู่ตรงไร่เล จากนี้ไปก็ประมาณ สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวยังไงไปทานอาหารเที่ยงกันนะคะ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่เลนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของไร่เลกันนะคะ เดี๋ยวเราไปในถ้ำกันค่ะ หาดตรงนี้เรียกว่าหาดถ้ำพระนางนะคะ ตรงนี้ของถ้ำพระนางนี่ก็มีตำนานสมัยก่อนนะคะ ชาวบ้านที่นี่เนี่ยเชื่อกันว่า ศาลพระนางเนี่ยเป็นศาลที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ชาวประมงสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะออกเรือที่จะออกไปหาปลาหากุ้งหาปูอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะมาบนบานศาลกล่าวมาขอพรกับพระนางที่นี่ก่อนนะคะ ว่าให้ได้ ปลาได้ปูได้กุ้งมาเยอะๆ เมื่อประสบความสำเร็จสำลิดผลที่ขอไว้อะค่ะ ก็กลับมาแก้บนนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่จะมาขอพรที่นี่ก็คือจะเป็นในเรื่องของความรัก ขอบุตรขอลูกขอหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่จะประสบความสำเร็จมากเลย สังเกตดูสิ่งที่เขามาแก้บนกันนะคะ ว่าเยอะขนาดไหนในถ้ำ